สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่นะครับ ก็ ที่เห็นด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นหม้อน้ำแต่งนะครับของรถแข่งนะครับ ก็จะมีอ่า Honda Yamaha Kawa KTM นะครับ เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมแต่งนะครับ ขนาดหนาหนากว่าของเดิมนะครับ ราคาชุดละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูของ Honda กันก่อนนะครับ Honda ก็มี อ่าตัวนี้เป็นของ CRF หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ ปี สองพันเจ็ด ถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ ขนาดหนากว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ CRF สองห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบสาม นะครับ มาเป็นคู่นะครับ ครบชุดนะครับ คู่นี้เป็นของ CRF สองห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบห้า นะครับ นะ ตัวนี้เป็น CRF สองห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คู่นี้เป็นของ CRF สองห้าศูนย์ อาร์ ปี สิบแปด ถึงปี ยี่สิบ นะครับ คู่ละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ คู่นี้เป็นของ CRF สองห้าศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ ปี สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ก็เป็นรถใหม่ปีใหม่นะครับ ที่เอามา ตัวนี้เป็นของ ซี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ปี ศูนย์สอง ถึง ศูนย์สาม นะครับ อ่า มาเป็นคู่นะครับ มาให้ครบเลย ต่อไปมาดูของ Yamaha นะครับ อ่า อันดับแรกเลยก็ เป็นของ วาย แซด แปดห้า นะครับ ปี ศูนย์สอง ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ ของ แปดห้า นะครับ ก็มีข้างเดียวนะครับ อ่า คู่นี้เป็นของ วาย แซด สองห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ปี สองพันหก นะ ใช้ได้ปีเดียวนะครับ คู่นี้เป็นของ วาย แซด สองห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบสาม นะครับ มาเป็นคู่นะครับ คู่นี้เป็นของ วาย แซด สองห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็ใช้ร่วมกับ วาย แซด สองห้าศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ ปี สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบ ได้ และ วาย แซด สี่ห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ใช้ได้ อ่า สามรุ่นนะครับ คู่นี้เป็นของ YZ สี่ห้าศูนย์ F นะครับ ปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับ คู่สุดท้ายของ Yamaha นะครับ ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู อาร์ สี่ห้าศูนย์ F นะครับ ปี สองพันเจ็ด ถึงปี สองพันเก้า นะครับ มาเป็นคู่นะครับ แถวสุดท้ายนะครับ เป็นของคาวากับ KTM นะครับ เอามาดูของคาวาก่อน ตัวแรกเลยนะครับ เป็นของ เค เอ็กซ์ หกห้า ปี สองพัน ถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เป็นของ เค เอ็กซ์ แปดห้า เค เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับ ตั้งแต่ปี ศูนย์สี่ ถึงปี ยี่สิบ นะครับ มีข้างเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ คู่นี้เป็นของ เค เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ F นะครับ ปี ปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบหก นะครับ มาเป็นคู่นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นของ เค เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ จากปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้ามีปีต่อๆไปก็อาจจะใช้ร่วมกันได้นะครับ มาเป็นคู่นะครับ สุดท้ายนะครับของคาวานะครับ เค เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ปี ศูนย์สาม ถึงปี อ่า ศูนย์หก นะครับ อ่า มาเป็นคู่นะครับ คู่ละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใช้ร่วมกับ เค เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ ปี ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ได้นะครับ สุดท้ายนะครับของ KTM นะครับ รถเล็ก อ่า สามารถใช้กับ อ่า ฮุดคาวาน่าได้นะครับ อันแรกเลยนะครับ KTM ห้าสิบ เอส เอ็กซ์ ปี ศูนย์สอง ถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับ มาเป็นคู่นะครับ แบบนี้ ต่อไปนะครับ เป็นของ KTM หกห้า เอส เอ็กซ์ นะครับ ปี ศูนย์เก้า ถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ มาเป็นคู่นะครับ สุดท้ายนะครับ เป็นของ KTM แปดห้า เอส เอ็กซ์ นะครับ ปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ มาเป็นคู่นะครับ ก็สนใจนะครับ สั่งซื้อสินค้าได้ที่เพจ Facebook BNS Speed นะครับ ก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับ ก็ตัวนี้เป็นหม้อน้ำแต่งนะครับสำหรับท่านที่อยากได้หม้อน้ำของเดิมนะครับของแท้เราก็สั่งให้ได้นะครับอของแท้จากญี่ปุ่นนะครับ หรือเป็นสินค้าจากต่างประเทศนะครับของอเมริกานะครับก็สามารถสั่งที่เราได้นะครับ เจ้าสนใจนะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ